ค่ะ สวัสดีค่ะ รีวิวรถไถมือสองนะคะ ของร้านว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ สาขาอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ คลิปนี้ประจำเย็นวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เดือนมิถุนายนนี้เรามีโปรโมชั่น เยอะแยะมากมายนะคะ โปรโมชั่นลดราคาราคาของรถนะคะ อย่างคันแรกค่ะ คันแรกนะคะเป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด คลิปนี้ลง สี่เจ็ดศูนย์แปด ทั้ง สาม คันเลยนะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เป็นตัว ดี ที นะคะ แต่ว่าติดสติกเกอร์ เอส พี นะคะ ดี ที เสาเขาจะก้มนะคะ จดทะเบียนปีไหนอันนี้จำไม่ได้นะคะ ไม่ได้ไปเปิดคู่มือดูนะคะ ขออภัยมากๆค่ะ ท่านไหนที่ อยากรู้เรื่องปีเดี๋ยวค่อยโทรมาสอบถามอีกทีนึงนะคะ แม่ค้าจะไปเปิดดูเล่มทะเบียนเทียบเลขให้ดูนะคะ เนื่องจากรถมันหลายคันบางทีก็ จำไม่หมดนะคะ เริ่มต้นของ แอล สี่เจ็ด ดี ที มันก็จะเริ่มประมาณปีเอ่อ ห้าเท่าไหร่อ่ะห้าห้าห้าหกเหรอ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็น เอส พี มันถึงเริ่มเป็น ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ค่ะ ตัวแรก แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที ตัวรถใบดันค่ะ แล้วก็ผานพวนตาช้างนะคะ ผานพวนตาช้าง ดี เอช ยี่สิบสี่ หก เอฟ นะคะ แต่ว่ามาห้าใบนะคะ เจ้าของเดิมเขาเอ่อเปลี่ยน เปลี่ยนบ้องมานะคะ ทำให้มันเหลือเป็นห้าใบนะคะ ตัวนี้ยังไม่ทันได้ทำสีใบผานค่ะ ส่วนด้านท้ายเขาก็เปลี่ยนโซ่ โซ่ซ้ายขวาแขนกลางแขนซ้ายแขนขวาอันนี้เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ แล้วก็ชุดไฟท้ายค่ะ ไฟสองผาน ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะคะ ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ ส่วนยางหลังก็ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำสีรอบคัน เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็เหลือใส่หลังคาให้ใหม่นะคะ พอดีสต็อกหลังคาหมดนะคะ เหลือใส่หลังคาแล้วก็ทำสีหางค่ะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถัดมาเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เป็นตัว ดี ที นะคะ ตัว ดี ที ค่ะ ตัวนี้ตัวรถใบดันแล้วก็จะมีผานพวงผานกระทู้ตาช้างนะคะ ดี เอช ยี่สิบสี่ อ่า เป็นตัว ดี เอช ยี่สิบสี่ หก หก อี หรือหก หกอะไรนะ ตัว ตัวนี้น่ะ ที่มันเป็นผานพวงผานกระทู้นะคะ มากับ มาเป็น เอ่อ ห้าใบนะคะ ห้ากระทู้ค่ะ ราคาคันนี้ ราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นจัดโปรโมชั่นนะคะ เหลือ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ยางหน้ายางหลังก็ราวๆสัก หน้า หกสิบห้า หลัง ห้าสิบ ห้าสิบ ไหม
มันก็
ค่ะ
ไม่ค่อยสวยมันก็ยังไม่ค่อยสวยมีดอกแต่ไม่ค่อยสวย
ค่ะคือยางไปตามนี้นะคะ ยางไปตามนี้ ทำสีเรียบร้อยแล้ว ของเหลวเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดไฟหน้า ชุดไฟหน้า ไฟตาตะกงตะแกรงนี้ใหม่หมดนะคะ ราคาคันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถัดมาค่ะ คันสุดท้ายเป็น L สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัวนี้เป็นตัว เอส พี นะคะ ตัวนี้เป็นตัว เอส พี จดทะเบียนปี ห้าเจ็ด ค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนตาช้าง ดี เอช ยี่สิบสี่ หก เอฟ นะคะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยค่ะ ทำสีทั้งคันนะคะ หางด้านหลัง อ่า โซ่ซ้ายขวากลางเกิง อันนี้เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ ชุดไฟท้ายค่ะ ยางสวยสี่เส้นเลยนะคะ ยางสวยสี่เส้นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ งานสวย งานเก็บสีสวยๆเลยนะคะ กริบๆนะคะ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ชั่วโมงการทำงานค่ะ ลืมฝากเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้หลักๆนะตอนนี้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ เบอร์ทั้งสองนี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ จะขึ้น ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ คันนี้ราคาปกติลงขายไว้อยู่ที่ สามเก้าห้า นะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นลดราคาลงมา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลดให้ หนึ่งหมื่น บาทนะ ค่ะ ค่ะ มาดูระบบการทำงานกันนะคะ อ่า ตัวนี้เป็นตัว เอส พี นะคะ เป็นตัว เอส พี ค่ะ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หน้าหลังนะคะ ระบบไฮดรอลิกขึ้นลงปกติค่ะ ตัวนี้หางไปตามนี้เลยนะคะ ไม่ได้ทำสีให้ค่ะ เพราะว่าหางเดิมสีเขายังสวยอยู่นะ ค่ะ ท่านไหนจะจบออนไลน์หรือว่าจะมาจบหน้าร้าน ก็สามารถจองได้ตลอดเลยนะคะ แม่ค้าเปิดหน้าร้านเปิดทุกวันค่ะ แปดโมงเช้าจนถึง อ่า ห้าโมงครึ่งนะคะ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ ร้านของเราค่ะ แล้วก็กรณีที่จบหน้าร้านก็ต้องวางมัดจำวางวางเงินมัดจำทำสัญญาการจองให้นะคะ รอรำวัด อ่า รอรับ รถค่ะ กำหนดวันรับรถตามกำหนดนะคะ แล้วก็ ส่วนจบออนไลน์ค่ะ ก็จะเหมือนกันนะ จบออนไลน์ ลูกค้าสามารถ อ่า วิดีโอคอลดูรถดูอะไรกับแม่ค้าได้ตลอดเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ต้องโอน มามัดจำนะคะ แม่ค้าก็ออกสัญญาให้ค่ะ แล้วก็นำรถไปจัดส่งนะคะ ท่านไหนที่ไม่มัดจำไม่จอง แม่ค้าไม่สามารถที่จะเอารถไปจัดส่งได้นะคะ ค่ะ เครื่องไม่มีอายนะคะ เครื่องไม่มีอายค่ะ ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ส่งฟรีให้ สามร้อย กม.ค่ะ แต่ว่า อ่า บางคันที่เราจัดโปรแล้วเราอาจจะไม่ได้สัดจัดส่งให้ฟรี สามร้อย นะ อาจจะมีค่าขนส่งเพิ่มเติมค่ะ มาดูกันต่อนะคะ เป็นตัว เป็นตัว ดี ที นะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้ของเหลวเราเปลี่ยนให้หมดใหม่หมดแล้วนะคะ แต่ว่า ขายไปตามสภาพค่ะ ระบบไฮดรอลิกขึ้นลง ค่ะ ชอบคันไหนเลือกได้ตามสบายเลยนะคะ งบน้อยงบมากนะคะรถ เอ่อ ก็เข้ามาทดลอง ขับที่ร้านได้ตลอดเลยค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ไม่รวมค่าขนส่งนะจ้ะ ค่ะ ฟัน พี ดี โอ นี้เต็มเลยนะคะ ตัวตัวแกน พี ดี โอ
เครื่องดี
ค่ะ เครื่องดีไม่มีอายนะคะคันนี้ ค่ะ แรงดีเหยียบปื๊ดๆนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่รวมค่าจัดส่งค่ะ
ช่วงนี้ร้อนเงินเลยจัดโปรโมชั่น
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีข้างหน้าไม่ได้เก็บรั่วซึมให้นะครับแค่นี้ การนี้ไม่ได้ทำ เขาก็บอกเขาไป
ค่ะ มาดูคันนี้กันต่อนะคะ สามแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้ก็จัดส่งให้ฟรี สามร้อย กมนะคะ
เก็บหมด
เก็บเช็ครั่วซึม เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ระบบไฮดรอลิกขึ้นลงปกติดีนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ รถสวยๆนะคะ คันนี้ ราคาย่อมเยาค่ะ จบออนไลน์ก็ไม่ผิดหวังนะคะสำหรับคันนี้ เหลือใส่หลังคานะคะ เหลือใส่หลังคา สต็อกหลังคาที่ร้านหมดนะคะ ขนส่งน่าจะเข้าอีก สองสาม วันค่ะ ถึงจะได้เปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นหินลูกรังนะ ตัวพื้นที่ที่เรารีวิวเป็นลูกรังค่ะ ลูกรังผสมดินเหนียวค่ะ ค่ะ พี ที โอ ทำงานปกตินะคะ ฟันเต็มดีค่ะ ชุดไฟของหลงของเหลวที่ร้านดูให้เรียบร้อยนะคะ ระบบหม้อน้ำปกติดีค่ะ พวกนี้เครื่องยนต์สี่สูบนะคะ สี่เจ็ด สี่เจ็ดศูนย์แปด ห้าศูนย์หนึ่งแปด สี่ห้าศูนย์แปด จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะ เครื่องดีไม่มีอายค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ชั่วโมงการทำงานนะคะ เหลือหลังคานะ เหลือหลังคา ค่ะ ใครสนใจคันไหนนะคะ โทรเข้ามาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่ หนึ่งสี่หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง นะคะ ติดต่อได้สองเบอร์สองช่องทางเลยนะคะ ทั้ง YouTube แล้วก็ทาง อ่า Facebook ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ วังสามหมอค่ะ คลิปประจำวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อีกคลิปหนึ่งก็จะไปไล่รีวิวหน้าร้านให้อีกรอบนะคะ ประจำเย็นวันนี้ค่ะ